กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
ผมไม่อยู่ด้วยยังไงใส่ไม่เป็นไรครับเอามาแจกนะมาแจกกรรมการแล้วก็ผู้ร่วมงานนะครับ
ร่วมกันนะคะรับบาตรของเราในวันนี้ค่ะ
พร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลหัวเขา รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ที่ดีของชาวเดิมบางนะครับที่เราได้คนเดิมบาง ดูแลคนเดิมบางด้วยกัน เท่าที่ผมได้พบตอนที่เรา ท่านท้องถิ่นอำเภอท่านปลัดอาวุโสท่านปลัด ท่านเกษตร
สสเสมอกันเที่ยงธรรมค่ะสมาชิกสภา ราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีขอเสียงปรบ
ครับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้200 150 บาท20 บาท
ของพระคุณเจ้าให้เดินแนวกลางนะครับพระคุณเจ้าตักบาตรเทโวนะครับก็จะได้นำไปออกโรงทานงานกฐินของวัดต่างๆพร้อมกันนั้นนะแต่ละวัดบางวัดจะ
เอาตอนนี้ ไลอันนะครับ นักร้องไม่ปลดหนี้ ที่อื่นหมดแล้วนะ มาจะได้ใส่บาตรข้าวสารวัดเร็ว อ้าวเชิญเลยนะครับ เอาเชิญเลยนะครับข้าวสารครับเอาเงินใส่ตู้แล้วก็หยิบข้าวสารไปเลยขอเรียนเชิญนะครับ โอ้การทำบุญก็มีความสุขนะ ทำบุญก็ขอให้มีความโลหะนะวัดหัวเขาเรา นะครับว่า วันไหนงานตักบาตรเทโว วัดหัวเขาที่หลวงพ่ออิน ท่านได้ กำหนดไว้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนร่วมในงานตักบาตรเทโวโรหณะวัดหัวเขาเรา นะครับหลวงพ่ออินท่านกล่าว ท่าน นะครับพระอยู่แต่ละที่ แต่ถึงวันแรม2 ค่ำ ครับตอนนี้พระคุณเจ้า ลง
ปิดทอง ครับเขาก็หาไปออกงานกันเอาเชิญจ้าเชิญนะครับเชิญเข้ามาเลยเอามาเลยเอาต่อแบงค์เอาเชิญ ทำบุญ